อยู่ดีๆก็มาชอบตุ๊กตาติดตู้เย็นนะครับรู้สึกว่าน่ารักดี โอเคครับสวัสดีชาวแก๊งสุดเป่าท่านด้วยนะครับ vlog วันนี้ชิลๆนะครับผมเพราะว่าเป็นวันว่างๆแต่ก็ไม่ได้ว่างอย่างที่คิดเดี๋ยวก็ต้องมีออกไปไปหาสบอนนะครับสบอนนัดช่างมาดูออฟฟิศใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะไปชี้จุดว่าควรทำอะไรตรงไหนยังไงอะไรเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนี้นะจ๊ะและก็ถ้าเกิดใครติดตาม IG ผมนะครับผม Instagram นี่ตกหลุมบ้านตัวเองครับนี่คือแผลครับ ดูดิเนี่ยเจ็บชิบหายเดี๋ยวจะพาไปดูเอ่อจุดเกิดเหตุนะจ๊ะนี่ครับคือไอ้บักหลุมนี่ครับ นี่หินอยู่ข้างล่างเต็มหมดเลยเนี่ย ตอนแรกหลุมนี่มันมีปูนนะครับผมมีปูนติดเอาไว้แต่ว่าปูนมันแตกเมื่อหลายเดือนที่แล้วนู้นนะครับผมผมก็เลยเอาตะแกรงอันเนี้ยมาวางไว้ตรงนี้นะครับอยู่อย่างงี้แล้วก็มีปูนทับอยู่อย่างงี้นะครับแล้วผมเก็บบ้านอยู่แล้วแม่งมาเหยียบตรงนี้โป๊ะเป็นเรื่องเลยคือมันเหยียบปูนแตกแล้วตะแกรงนี่มันเป็นสนิมด้วยแล้วก็เป็นรูครับผมพอผมเหยียบลงไปปุ๊บขาผมตกลงไปข้างในนี้แล้วมันก็ดึงออกไม่ได้เพราะว่าทุกคนดูดิมันเป็นหนามๆแข็งๆนะครับพอขาผมหล่นเข้าไปนี่ปุ๊บผมดึงออกไม่ได้มันติดผมเลยต้องเอามือง้างอันนี้แล้วเพิ่งดึงออกมามันเหมือนที่ดักปลา นี่ลงไปอย่างนี้เลยตึ้งควรเอาขึ้นมาดูคือเลือดอาบก็เลยกัดฟันไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เอาสายยางฉีดตูดฉีดฉีดแล้วก็ดูอ๋อไม่ลึกนะครับยังโชคดีที่มันไม่ลึกแต่สนิมบานเลยแต่ก็ยังโชคดีที่เคยฉีดยากันบาดทะยักไว้ก่อนนั้นแล้วนะครับอันตรายมากอันตรายมากก็เลยหาอะไรมาแปะก่อนแล้วผมมาคิดไม่ออกว่าจะหาอะไรมากันดีจะหล่อปูนขึ้นมาใหม่หรือยังไงดีก็ทำไม่เป็นนะครับงงมากอ่ะไหนๆนี่ก็อยู่ในช่วงต้นปีนะครับผมผมมาคิดเป้าหมายเอาไว้เกี่ยวกับบ้านนะครับผมเมื่อคืนก็นอนคิดแล้วก็ผมก็มีความคิดว่าถ้าเกิดอยากจะต่อเติมตรงนี้เป็นห้องอีกห้องหนึ่งน่าจะดีนะมันน่าจะดูดีนะครับผมถ้าเกิดเอ่อเอาประตูนี่ออกปุ๊บแล้วก็ตีนี่เป็นห้องเป็นกระจกปั๊บมีโต๊ะกินข้าวตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมีพัดลมเพดานอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะสวยดีนะครับผมเออใครที่ทำเกี่ยวกับต่อเติมบ้านหรือเอ่อ built-in บ้านอะไรเงี้ย renovate บ้านอะไรเงี้ยก็ติดต่อมาได้นะครับขอราคาย่อมเยานะครับผมจะโปรโมทให้นะครับ <laughs> ก็แจ่มเลยแล้วก็ทำตรงนี้จะทำใหม่ด้วยอยากทำเป็นครัวปิดนะครับเป็นแบบว่าไม่ใช่เปิดอย่างเงี้ยเพราะว่าฝุ่นมันเยอะพอเปิดอย่างเงี้ยแล้วเป็นตะแกรงแบบเนี้ยนะครับใครทำรับเหมาก่อสร้างอะไรยังไงก็ลองเม้นบอกดูนะครับผมทักมาได้ลองมาตีราคาให้หน่อยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับผมบ้างนะครับผมกับกิจกรรมในวันนี้นะจ๊ะใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่และทานข้าวไปด้วยขอให้ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับข้ามไปก่อน เฮ้ยอยากจะได้ภาพอินเสิร์ตก็ต้องนั่งเปิดนั่งปิดอยู่อย่างเงี้ยเออ อยากให้ภาพมันสวยไงเวลาเรา vlog อะนึกออกไหมอารมณ์เหมือนเอากล้องไว้ในตู้เย็นแล้วก็เปิดตู้เย็นแล้วก็แบบว่าหาอะไรกินแล้วปิดตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเปิดอีกแล้วก็เอากล้องมาอีกหลายขั้นตอนเหลือเกินทุกคนดูอยู่เนี่ยเหมือนจะเป็น vlog ธรรมชาติใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คนถ่ายคือไม่ธรรมชาติเลยนะครับ <laughs> ต้องเอากล้องไปตั้งต้องถือกล้องต้องอะไรอุ้ยมั่วหมดใครที่ทำ vlog ก็คงจะเข้าอกเข้าใจกันดีนะครับไปซักผ้า อ่ะก็เอาผ้ามาซักอยู่ที่นี่นะครับจริงๆแล้วผมซักผ้าที่บ้านแหละแล้วก็เอามาปั่นแห้งที่นี่มันผมว่ามันสะดวกดีนะมาปั่นแห้งที่นี่แล้วก็หิวข้าวนะครับผมก็เดินข้าวหนูมากินข้าวร้านนี้ไม่เคยกินนะก็ลองเปิดใจกินดูครับเอ่อเอามีหมูกรอบไหมครับเอากะเพราหมูกรอบกินนี่ครับเอาเผ็ดน้อยนะครับไข่ดาวผมก็เชื่อว่าทุกคนก็มีร้านประจำของตัวเองนะครับแบบว่าเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงดวงอะไรมากมายกับการแบบว่ากินข้าวแต่ละครั้งอะไรเงี้ยนะแต่บางทีเราก็ต้องเปิดใจนะครับผมเปิดรับสิ่งใหม่ๆบ้างนะครับผมเพื่อเจออะไรที่มันดีกว่าเดิมออกจาก safe zone ตัวเอง <laughs> ครับ ปีที่แล้วช่วงหลังผมรู้สึกว่าผมอ้วนขึ้นนะครับบวมขึ้นปัจจัยหลักมาจากการที่ผมซีเรียสเรื่องการกินนะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องการนับแคลอรี่เลยนะซีเรียสว่ากินอะไรดีที่มันจะอร่อยที่สุดและอะไรที่มันอร่อยที่สุดก็คืออ้วนที่สุดนะครับปีนี้ผมก็ตั้งเป้าว่าจะไม่ซีเรียสกับการกินแล้วก็คือกินเพื่ออยู่พอพอแค่อิ่มพอ อร่อยครับ เรียบร้อยครับ ครับกินหมดเกลี้ยงเลยแล้วหลายคนคงจะแบบว่าอะไรของมึงเนี่ยอย่าลดความอ้วนแต่เสือกสั่งกะเพราหมูกรอบไข่ดาว <laughs> มันก็ค่อยๆไปนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆลดทีละนิดทีละนิดนะ อย่าไปหักดิบมันนะครับผมลดความอ้วนเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไม่มีความสุขในการกินนะครับ <laughs> และนี่คือข้ออ้างอ่ะเดี๋ยวก็รอผ้าซักเสร็จนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันเคลียร์แหละนะครับผมซักผ้าซักผ่อนเดี๋ยวรถไปล้างด้วยเสร็จแล้วก็ไปดูออฟฟิศใหม่กันว่าเป็นไงบ้างนะครับใครที่ดูคลิปที่แล้วหรืออะไรอย่างงี้ก็จะรู้ว่าพวกผมกำลังจะไปญี่ปุ่นกันนะครับก็จะบอกคนดูว่าเราจะเดินทางกันวันที่สิบมกรานี้นะครับผมเราไปสิบวันก็อาจจะไม่ได้อัพคลิปให้ทุกคนดูประมาณสิบวันถึงสิบสามวันเพราะว่ากลับมาประมาณวันที่ยี่สิบนะครับผมก็กลับมาตัดคลิปตัดอะไรก็น่าจะประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามถึงจะอัพคลิปได้นะครับผมก็อาจจะหายไปนานหน่อยนะก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับแต่ที่ดูข่าวมาก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันทั้งแผ่นดินไหวทั้งอะไรพวกนี้นะครับผมที่ญี่ปุ่นก็ก็ขอให้ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วกันนะครับผมกับ trip นี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวรอภาพปั่นเสร็จข้ามไปก่อน นี่ครับ ครับผมครับรถมาล้างนะครับรถเน่ามากนะจ๊ะเมื่อวานไปราชบุรีมาก็ได้กล้วยมาสองหวีนะครับผมญาติเอามาให้นะครับ โอ้โหฉีดรุนแรงมากบ้านผมไม่มีใครกินกล้วยก็เลยเดี๋ยวจะไปให้สบอนดีกว่าสบอนน่าจะชอบกินกล้วย เหนื่อยได้เรื่องอยู่แดดร้อนๆอย่างนี้แล้วก็เดินแล้วก็ได้เรื่องอยู่ อ้าวนี่สบอนมาแล้วน่าอยู่ข้างใน โอ้โห
สวัสดีครับ
นี่ นอนพลิ้วเลย
สวัสดีครับคีวิทท่านไว้นะครับ สั่งซื้อกันได้ที่ ไม่รู้
มันถึงก็ขายของเลยอ่ะเอามาให้
เฮ้ยขอบคุณมาก
กล้วยจากราชบุรี
เออ
สุกกำลังดี
แล้วยังไงเนี่ยเราจะไปเป็นผู้ประสบภัยหรือจะไปเป็นอะไร
นั่นน่ะดิยี่แผ่นดินไหวละ
ทุกวันนี้เขายังบอกอยู่เลยว่ายังไหวอยู่เลย
ไหวอยู่อ่ะ
ไหวอยู่ แต่อยู่ในระดับที่คนทนได้
อ่าคนทนได้เราทนได้เปล่าเกิดมาไม่เคยเจอแผ่นดินไหวเยี่ยน่ากลัว
เออ เดี๋ยวกูถึงกูจะเหยียบให้แม่งหยุดเองไอ้สัส
ตอนนี้มีอะไรของใครบ้างเนี่ยตับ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 อ่านี่มีอันหนึ่งของพี่ชายเราพี่แท็กพลันยู
แท็กพลันยู
อ่าเออพี่แท็กพลันยู
เดี๋ยวให้เดานะเป็นกางเกงใน
ใช่ ใช่เขาวางขายเกงในอยู่ เฮ้ย
อ่า
โอ้ยเอ้ยทำอย่างนี้ด้วยนี่หว่า
ใช่
ที่แรกนึกว่าเห็นเป็นตัว วี แบบว่านึกว่ากางเกงในปกติอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำแบบนี้ทำแบบนี้
เฮ้ยทางนี้เฟี้ยวทางนี้เฟี้ยวแล้วก็มีกล่องนี้ด้วย
กล่องที่แบบ
นี่แบบกล่องนะครับของพี่ชายเราอ๋ออันนี้แหละเนี่ยอันนี้แบบ
อ่า
อันนี้แบบเซ็กซี่เซ็กซี่ ขอบคุณมากนะครับผมใครสนใจไปสั่งซื้อได้นี่ คิว อาร์ code นี้ครับผมสแกนได้เลย
อ่าเคียวโค้ดแท็กเคิลแมน
อ่ะขอบคุณมากนะครับใครสนใจไปตามได้นะครับอันนี้กางเกงในกางเกงในเลยอันนี้แบบว่ากางเกงขาสั้นที่แบบว่าเป็นกางเกงในอะไรแบบปกติผมใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้เฟี้ยวกว่าอย่างนี้แบบว่าซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนไปหน่อย เขาขายเลยพวกนี้แหละพี่แท็กอะสไตล์เขาพ่อหนุ่มนักรักนะครับผมพ่อหนุ่มเพย์บอยขอบคุณมากนะครับพี่ชายโอเคเดี๋ยวจะรอแล้วผมรอให้ช่างมาเดี๋ยวไปดูออฟฟิศใหม่กันนะครับว่าต่อเติมอะไรยังไงบ้างช่างใหม่ก็ไม่ใช่ใครหรอก
แม่วุฒ
<laughs> เผื่อใครไม่รู้นะแม่อุ้ยทำก่อสร้างนะครับ
รับรับเหมารับเหมา
แล้วรับเหมาก่อสร้างนะครับผมสามารถติดต่อได้เดี๋ยวไปดูก่อนดูฝีมือก่อนนะดูฝีมือเขาเป็นไงก่อน ออฟฟิศ ohana ก็ยังไม่เปิดให้บริการนะครับเห็นในใน TikTok ไหมที่เขาคือฮากันแบบว่าหยุดออฟฟิศสิบห้าวัน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยโดน ohana เข้าไป
ตั้งแต่ที่วันที่ยี่สิบหกอ่ะ
ยี่โม
ยี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบแล้วบวกไปอีกยี่สิบสี่วันอ่ะ
เป็นเดือน
เดือนอ่ะ
หยุดเป็นเดือน ohana ยังไม่เปิดนะครับผมออฟฟิศเลยเลยโล่งโจ้งแบบนี้เงียบๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่ามีใครอยู่บ้างแล้วกันอะไรอาชีพอยู่อ่ะเฮ้ยเจมส์เจออะ
น่าจะนอนอยู่ข้างบนเมื่อวาน
ซัดหนัก
ซัดหนักกลับเช้า
จริงเหรอ
ใช่
เมื่อกี้ไหนมาวะ
ดูบอลข้างร้านหมูกระทะ
ไอชิบหายก่อนหน้านั้นวันหนึ่งมันก็มันก็ไปกินบ้านกูนะ
ใช่ใช่สองวันหนักหน่วง
อะไรของมันวะแดกบ้าคลั่งมากไอ้จื้อสายดื่มนะผมคงจะนอนอยู่ข้างบนแหละอย่าไปกวนเลยนี่ทุกคนจำภาพออฟฟิศเก่าไว้นะครับเละเทะแบบนี้เลอะเทอะแบบนี้เดี๋ยวออฟฟิศใหม่สวยงามตามท้องเรื่องแปลนคร่าวๆแปลนคร่าวๆนะครับอันนี้คือที่เราออกแบบกันไว้ออฟฟิศเราจะเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วจะเป็นเนี่ยปกติจะเป็นตึกเดียวอย่างเงี้ยผมตึกครึ่งเดียวแต่ซื้อใหม่ปุ๊บเป็นสองตึกคู่นี่มีเสาตรงกลางแบบนี้นะครับผมเข้าออฟฟิศมาปุ๊บเจอห้องเก็บกล้องตรงนี้นะครับมา ประตูเข้าทางนี้มีห้อง prop ตรงนี้ตรงนี้เป็นโซนรับแขกนะครับผมเป็นห้องปาร์ตี้ของพวกเรา location ถ่ายตรงนี้นะครับห้องน้ำอยู่นี่ข้างๆนี้จะเป็นที่เก็บ prop หมดเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดมาปุ๊บมาโผล่ชั้นสองนี่ตืดเดินเข้ามาเจอโซน shelf นะครับผมก็จะมีขนมขนมตู้ยงตู้เย็นอะไรอยู่นี่หมดนะครับผมอาจจะมีที่ชงกาแฟอะไรอย่างนี้อยู่นี้นะฮะตรงนี้เป็นโซนของโอนาช็อปมีห้องน้ำให้สองห้องนะครับผมแยกชายหญิงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องสถานการณ์ของพนักงานนะครับผมอาจจะมีของเล่นมีทีวีดูมีอะไรอย่างนี้ให้มาพักผ่อนกันตรงนี้ได้เลยนี่เป็นห้องของ Edit นะครับผมตัดต่อตัดต่อห้องนี้อันนี้เป็นห้องของ เอ อี บัญชีหรือว่า Creative นะครับผมจะอยู่ห้องนี้ขึ้นบันไดมาชั้นสามปุ๊บก็จะเจอล็อกเกอร์นะครับผมห้องน้ำสองห้องแยกชายหญิงนะฮะอันนี้เป็นห้องของคงจื้อนะผมใครที่เม้นถามว่าไปออฟฟิศใหม่คงจื้อตามไปไหมมันตามไปอยู่แล้วครับมันมาอยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็อยู่ห้องของจื้อตรงนี้เป็นห้องของมันส่วนตัวชั้นสามนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เป็นเตียงนอนนะครับผมของพนักงานหรือเด็กฝึกงานหรือใครก็ตามที่อยากนอนออฟฟิศนะครับผมก็จะมีที่นอนให้นะครับประมาณนี้คร่าวๆเอ่อสีสันหรือเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรผมมีในหัวแล้วแล้วก็ทำออกมาเป็น reference แล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวพอเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วอาจจะได้เห็นกันความสวยงามนะครับผมอันนี้คือแบ่งสัดส่วนการใช้งานก่อนเฉยๆนะครับนี่คร่าวๆคร่าวๆเดินผ่านทุกวันก็มันจะเห็นตารางนี้นะครับเป็นตารางของรูปๆเด็กฝึกงานที่เคยผ่านไปนะครับนี่รุ่นที่ รุ่นที่สิบเจ็ดแล้วนะครับเอ้ยสิบเจ็ดปัจจุบันนี้รุ่นที่สิบแปดแล้วนะฮะสิบแปด สิบเก้านี่แหละนะครับผมดูดิมากหน้าหลายตาหลายคนมากที่ผ่านมานะครับบางคนก็แวะเวียนกันมาหากันบ้างบางคนก็หายสับสูญไปเลยก็มีนะครับก็เป็นช่วงประสบการณ์ที่มีความสุขดีนะครับผมกับการที่ได้น้องๆมาทำงานนะฮะดูลูกโป่งยังอยู่เลย อาจจะพูดให้หลายคนฟังครับผมหลายคนก็ทักมาหาโอนาช็อปนะครับแล้วก็ด่ากันไปนะครับ <laughs> พวกเราก็น้อมรับนะครับผมน้อมรับคำด่านะครับแล้วก็จะปรับปรุงนะครับผมเพราะว่าโอนาช็อปเนี่ยจะมีคนดูแลที่สลับผลัดเปลี่ยนกันมาอยู่เรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เราก็กำลังปรับปรุงแล้วก็ปรับเปลี่ยนพนักงานหรือว่าปรับเปลี่ยนระบบนะครับผมในการขายของนะครับเพราะว่าหลายคนก็พิมพ์มาบอกว่าตอบช้าเหลือเกินไม่ยอมตอบส่งของไม่ครบนู่นนี่นั่นผิดพลาดเต็มไปหมดเลยนะครับเราต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวปีนี้แหละทำให้ดีขึ้นจะปรับปรุงพนักงานจะปรับปรุงระบบองค์กรอะไรก็แต่นะครับผมดีขึ้นตาม step ไปนะครับยังไงก็ต้องขอโทษแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ยังอุดหนุนโอนาช็อปอยู่นะครับผมเดี๋ยวปีนี้จะมีสินค้าอะไรใหม่ๆมานะครับผมคลิปที่แล้วสบอนอาร์มพูดเรื่องนี้จะทำเกมการ์ดโอนาอ่าทำเป็นบอร์ดเกม
อ๋อ
ใช่ไปคุยกับพี่เวงมาพี่เวงก็บอกว่าทำเลยดีเดี๋ยวจะเริ่มผลิตนะครับผมกำลังออกแบบอยู่ในช่วงนี้
แบบว่าเปิดออกมาเป็นไอ้นี่เลยใช่ไหมการ์ด
เป็นคำเลย
การ์ดเป็นแบบว่าเป็นอะไรว่าโจทย์เลยอะ
คร่าวๆอ่ะ คร่าวๆจะเป็นกล่องเปิดออกมาปุ๊บจะเจอไพ่ที่เป็นตัวเลขและในไพ่นั้นก็จะระบุเลยเขียนเลย
อ่าระบุเลยว่าอะไรบ้าง
ว่า อะไรบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีแก้วเจ็ดใบ
อ่าแก้ฉับ
ทำไมคนที่ถามว่าเอ้ยทำไมตอนนี้พี่บิ๊กไม่ยอมมาเล่นด้วยนั่นไม่เล่นด้วยเกมการ์ดนะครับผมจะให้สนุกแล้วก็มันที่สุดก็คือเจ็ดคน
เจ็ดคน
น้อยกว่านี้ช้าเกินไปไพ่หมดช้าเกินไปเยอะกว่านี้ไพ่หมดเร็วเกินไปครับผมที่เราควบคุมมันก็คือเจ็ดคนกำลังดีก็จะมีแก้วเจ็ดใบเป็นหน้าของพวกเราสกรีน
เออ
อ่าจะต้องไปคิด detail อีกเยอะมายตอนนี้กำลังให้ทีมงานออกแบบอยู่ทำให้สวยงามแล้วก็น่าสะสมน่าเก็บด้วยนะครับผมตอนนี้ก็รอยอุดรอแม่อุดอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันครับผมกับการที่วางแผนอนาคตไว้ข้ามไปก่อน
ก็
เลยได้ไหมครับเดี๋ยวผม
ไอ้ตัวเล็ก
โอนตังค์ให้ ครับผม
อ๋อโอ้โหเป๊ะเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ขอเลขบัญชีโอนหน่อย
เออนี่มันขี้ซบขี้ซบเจอใครก็ซบหมดเดี๋ยวจะไปเจอหิมะเนี่ยรู้เปล่า
นี่ชุดพร้อมแล้วครับ
อ๋อ
ชุดล้นกระเป๋าแล้ว
หนาวได้ใช่ไหมทนได้ใช่ไหม
ได้แหละ <laughs> คิดว่าคนญี่ปุ่นเขาก็ยัง
นี่ครับ
เออ
คลอดออกมาเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ปกติเราก็เราก็
ศูนย์หกศูนย์
เหรอ
ต้องได้นะลูกนะ เราต้องสู้
อะไรนะฮะ
เหรอพรุ่งนี้ลองไปดรีมเวิลด์ก่อนไปเล่น
เออ
snow ดรีมเวิลด์ก่อนเอาจริงเหรอ
ไปมาแล้ว ไปพาไปไปซ้อมก่อนจะตายกันอยู่ไม่ได้เข้าไปได้ห้าวิ
ครับ สองศูนย์สอง
แล้วนี่ก็ป่วยทั้งทั้งครอบครัว
นี่เป็นหวัด
เยี่ยวนี่ออฟฟิศใหม่ครับผมเสร็จแล้วแต่ว่าจะเป็นที่โล่งๆอยู่นี่
อันนี้ไม่เอาไปดูก่อน
ยังไงเนี่ย อันนี้กระปอม กระปอม อันนี้ดูอะไรก่อนสปอนดูห้องน้ำก่อนเหรอ
ทั้งหมดเลยได้แล้วครับ
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสามนี่ชั้นสอง
ตรงเนี้ยห้องน้ำเนี่ยมันทำยาก
นี่แม่ห้องน้ำผมจะเอาแค่ตอนแรกว่าจะเป็นว่า แค่สุดบล็อกนี้
อันนี้คือห้องน้ำ
สุดแค่บล็อกนี้พอ
แต่มันก็ต้องแบบว่า ทั้งขี้แล้วก็อาบนะ
ขี้ข้างอาบ
ใช่
ผมต้องเอาปลั๊กนี้ออก
ทั้งอาบทั้งขี้อ่ะ แม่สวัสดีครับ มาดูออฟฟิศใหม่ครับแม่ แม่ทำผมเหรอ แม่แม่ อ่าโอเควันนี้ เราโชคดีได้พระขับมอเตอร์ไซค์ไป เอารถ
เฮ้ยไม่ใช่พระทหาร
อะไร อ๋อ
ดูทรงผมดิ
อ๋อ เฮ้ย
กูจะเลี้ยงไว้ให้มันเซ็ตแบบ
อ๋อ
เซ็ตแบบเรียบทั้งหัวได้อะ
นึกนึกว่ามีเอ่อพี่อั๋นเป็นเป็นไอดอล
ไหนอันเนี่ย
อั๋นไม่อั๋น
กลับมาจาก
เออ
กลับมาจากญี่ปุ่น
เอ้ยวันเกิดนี่น่ะ
วันเกิดไปฉลองที่ญี่ปุ่นครับ
วันเกิดวันวันที่สิบใช่ไหม
ผมรวยปะล่ะผมผมพาเพื่อนไปฉลองวันเกิดที่ญี่ปุ่น
อ่า happy birthday เขาด้วยแล้วกัน
เออ
เอออ่ะเดี๋ยวเอารถก่อนค่อยว่ากัน โอเคครับโผล่บ้านแบบงงๆนะครับผม <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมก็ไปดูออฟฟิศกันมาแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเยอะนะครับผมเพราะว่าต้องคุยเรื่องจริงจังนิดหน่อยนะครับ <laughs> ก็ถ่ายไปด้วยคุยไปด้วยมันงงๆนะครับวางแผนเรียบร้อยนั่นแหละครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะผมแค่อยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วก็จะมาบอกว่า AO จะไม่ลงคลิปนานหน่อยนะครับเพราะว่าไปญี่ปุ่นหลายวันก็ถือว่าเป็น trip เอ่อเที่ยวต่างประเทศที่ยาวนานที่สุดสำหรับผมเลยนะครับถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะครับผมถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนะครับแต่คนเราครับต้องขยันครับขยันหาความตื่นเต้นเข้าใส่ตัวนะครับขยันออกจาก safe zone นะครับผมขยันไปเจอเรื่องใหม่ๆขยันหาความท้าทายถ้าเราอยู่กับอะไรเดิมๆเราอยู่กับอะไรที่เรารู้สึกว่าเราควบคุมได้อะเราก็จะไม่เติบโตขึ้นนะครับที่ท้าทายก็คือหนึ่งเลยจะไปหาความฝันตัวเองโดยการไปเจอหิมะนะครับแล้วก็สองเลยนี่ครับใบขับขี่สากลนะครับผมจะไปขับรถนะครับผมที่ญี่ปุ่นที่มันท้าทายคือขับรถบนหิมะครับเป็นการเจอหิมะครั้งแรกและขับรถลุยหิมะด้วย แค่คิดภาพก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะลื่นหรือว่าจะยังไงบ้างหรือว่าต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะครับผมผมก็ดู YouTube นี่แหละว่าการขับรถบนหิมะต้องทำยังไงบ้างนะครับเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะคลิปนี้นะครับผมอย่างที่ทุกคนอ่านชื่อคลิปแหละวันนี้เป็นวันเกิดซาบอนนะครับแต่เขาก็จะเลี้ยงกันตอนเย็นนี้วันนี้ก็กลับมาบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะออกไปจิบๆกินนั่งคุยกันเล็กๆน้อยๆงานวันเกิดซาบอนนะครับรอดูบรรยากาศวันเกิดซาบอนท้ายคลิปนี้นะฮะอย่ามัวเสียเวลากับเรื่องเสียใจครับเสียใจได้แต่อย่าให้นานครับลุกขึ้นสู้อะไรที่ผิดพลาดไปเรียนรู้และแก้ไขใหม่ชีวิตมันต้องดีขึ้นครับขอบคุณมากดูจบตอนนี้ครับผมติดตามใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เอโอขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีบ๊ายบาย เจอกันสิ้นเดือน พิมพ์ครับตอนนี้หน้าผมพิมพ์มากเลยพิมพ์ไหมครับ เมายัง
ไม่เมา
ไม่เมานะเมายังครับ
ไม่เมาครับ
ไม่เมาครับ
ขโมยบ๊วยใครเมื่อกี้ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
แกไม่ได้บอกครับคน มันแตกหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เลย แต่มันไม่แตกนะ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าพี่อาร์จะพูดอะไรต่อไปแต่ก็ไม่รู้แล้วกัน
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม <laughs> ตอนนั่งแยกวงอ่ะแล้วมันแล้วเหมือนว่าเหมือนวงเด็กอ่ะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่นั่งอยู่นู่นกันอ่ะผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่
วันนี้มาอะไรบอก ไออันอันอันเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปชิมแบบว่าเดี๋ยวไปชิมแถวตลาดอ๋อไอผมเอิญครับ ไม่ใช่อันครับเดี๋ยวผมไปชิมแถวตามตลาดนะครับว่ามีอะไรอร่อยอร่อยแล้วตลาดบ้านผมอ๋อก็ขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆเด้อที่มาอวยพรวันเกิดหลายๆนะฮะส่งเงินส่งเงินมาด้วย คนละหมื่นเดี๋ยวผมจะแบ่งให้เจ้าของช่องห้าร้อยแล้วผมจะเก็บไป เก้าพันห้า นะครับ
ชนหน่อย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 ฮะชนหน่อยฮะชนหน่อยฮะชนหน่อยฮะ ยังไม่ได้ชนเลยฮะ
ยกกระดกขึ้นมาเลย จับไปไอ้เหี้ย ไม่จริง เราเราแก๊งเราแก๊งขี้อยู่แล้วอ่ะ
มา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  ไอ้ไอ้เอาภาพเอาภาพเป็นยูทูบเบอร์เอาภาพยูทูบเบอร์
มันใช่มันใช่เรื่องที่ต้องมาเยี่ยมหน้าบ้านไหมล่ะ
มันไม่มันไม่มีคนมันมีคนน่ะ
ฮะ
อามไปแล้วแล้วมันมีคนอยู่ในห้องน้ำ
ใครอยู่ในน้ำ
อามไม่ได้เรียกแต่อามรู้สึกว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำ
แล้ว
นั่นขอขอขอคุยด้วยหน่อย ขอคุยด้วยหน่อย จะคุยจะคุยไหม
ให้ให้พ่อคุยไอ้สัตว์ มึงเยี่ยวใส่กูทำไมเนี่ย
จะคุยด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็จะคุยด้วยตอนแรกอะ แต่หลังเริ่มไม่อยากคุยด้วยแล้ว
มีคนอยู่ในห้องน้ำเอาเลยไม่ไหวแล้วมันเลยปวดฉี่
ไม่
ลุงคนหล่อ
เมื่อกี้ด่ากูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไมกูไม่เยอะตรงนี้แล้วมึงมาเยอะตรงนี้ทำไมมึงเปิดเปิดแฟลชให้กูดิเหี้ย เมื่อกี้แม่งไม่รู้ production ไอ้สัสได้รู้ว่าเราแฟลชต้องสำคัญขนาดไหนทำไมนี่บ้านมึงเหรอ
ใช่ป่ะกู
โอ้ลุงแล้วลุงโชว์หำลง YouTube
ตะบอล
อุ้ยลุง โคตรเหี้ย อุ้ยลุงแล้วจะลง แล้วขำตัวเองดูดิ
โอ้ยค่ะ
ดูว่าขำตัวเองคุยลุงเอา
ไอ้
ลุง
ตะบอล
ลุงโอ้โหชาร์จพลังชาร์จพลัง
กูไม่คิดว่าคนเท่มึงจะเป็นอย่างนี้
นี่เจ้าของมันเกิดเป็นงี้เหรอ
โอ้ยลุง
ตะบอลแล้วคิดว่าใหญ่มากเหรอเจียวอ่ะเอ้ย
ลุงอย่า
เอ้ยเอ้ย
ลุงกูทำไมอะถ่ายไปดิ
ลุง
คิดว่ามึงเก่งมากเหรอการที่กระเจียวแบบว่า
กูไม่เจ๋งหรอก
ไม่มี
กระเจียวมโหฬารอ่ะดูดิ ดูดิ
เยี่ยมึงเยี่ยมไม่เสร็จ
มึงทำตัวเหมือนรังเกียจกูอะ
ขมิบได้แล้วแล้วก็หยุดได้แล้ว
ปล่อยยาวด้วย
บอล
ดูดิดูใคร
เฮียขอบคุณดูด้วยขอบคุณครับ
เพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนกันนะ
อ่ะลุงสะบัดยังไงอ่ะสะบัดแบบยูทูบเบอร์อ่ะอุ้ยลุงอย่า
เฮ้ย
นี่โดนลองเทคไปแล้วมึง
เนี่ยเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยเอางี้วันเกิดปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว
สามสอง
สามสามอุ้ย
สามสาม
อุ้ยลุงเขากี่
นี่ดูคนสามสามเยี่ยวเลิก
เก่งไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยดูดิ
ดูดูเยี่ยวเลิกเก่งอ่ะ
กูทำอะไรผิดไปไหมเนี่ย
อ่ะแล้วเมียมันอยู่ไหนเมียอยู่ในบ้านเหรอ
ไม่อยู่ป่ะ
ได้ยินแน่เลยว่าเยี่ยวอ่ะ
ฮัลโหลจ้า
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่ได้ฉี่หน้าบ้าน
ฉี่หน้าบ้าน มันฉี่หน้าบ้าน
ก็เดินเข้าน้ำไปแล้ว
อุ้ยอ้าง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 ชี้อะไรเมื่อกี้ชี้อะไร
เดี๋ยวน้ำไปละ
เขียวนะ เดี๋ยวนะเป็นละ
ไอ้เหี้ยพวกมึงอะเสียงดัง
น่ารักขึ้นมาเฉยไอ้สัตว์
เสียงอ่อน เออรู้แล้วว่าเดี๋ยวน้ำไปละเดี๋ยวน้ำไปละ
ไอ้กูช่วยต่อสายยางว่าไอ้สัส
พังมากพังมาก
จ่าฝูงเฮีย
หมดเลยไอ้เหี้ย
สรุปไอ้อาร์มไอ้เฮีย
เดี๋ยวไปราดน้ำนะ
อะไร
วางไปแล้ว
วางไปแล้วไม่คุยแล้ว
ไม่คุยกับใคร
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำไปราด
ไม่ ไม่มึงก็ลากสายยางมาดิ
โอ้ยลุงเอ้ย
น้ำบ้านกูแรงสัตว์อ่ะกูบอกให้
แล้วลุงไปทำทำไมถ้ารู้ว่าต้องได้ราดน้ำตั้งแต่แรก
กูไม่รู้ไง
แต่ว่าถ้าถ้าไม่เสียงดังก็เมียก็อาจจะไม่รู้ใช่ไหม
ก็ใช่ไงไอ้เหี้ยใครเสียงดังไอ้สัตว์
พี่อาร์มเลย
ไอ้ชิบหายไอ้เหี้ย
ใช่ไหมถ้าแบบว่ามันดำเนินการแบบไอ้สิ้นอะเงียบๆก็จะไม่มีเรื่องราว
เออ ถ้าเงียบเงียบอะจบไปนานแล้วไอ้เหี้ย แม่งเสียเรื่องเสียราวไอ้เหี้ย แม่ง ใช่เรื่องวะเนี่ยไอ้เหี้ย อะไร เมย์กูลงมาด่า ล้างแล้วล้างแล้วโอ้สะอาดไม่รู้สะอาดยังไงแล้วเนี่ย สะอาดกว่านี้ก็ลดสะอาดแล้วล่ะ